สวัสดีลูกสวัสดีลูก จ้าเอ เข้ากล้องเข้ากล้องแล้ว ใครสวยยกมือ <laughs> อ่า
ขุนตาลจังหวัดเชียงราย เป็นบุตรของนายโยธิน ลูกหลานบ้านห้วยโป่งเรานะครับก็ถือว่า โชคดี นะครับได้มาผนึกกำลังช่วยกันเอาละเสียง สัญญาณนกหวีดครับปล่อยตัวรถถัง เอาละปัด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 ใครจะไปตรงใครจะไปเอียงไปเฉียงว่ากันไปรถถังจิตเมืองนนท์รถถังคันนี้ใครเข้าเส้นชัยก่อนกันยังไม่ถึงนะครับมีการเปลี่ยนผู้ขับครับทหารคนที่สองเตรียมปฏิบัติการครับอ้าวเข้าใจ เอาละรถถังกำลังเคลื่อนที่ไปนะครับตอนนี้โอ้โหทหารประจำการครับ ได้เวลาที่เราจะออกมา เรียกร้องความยุติธรรมให้กับบ้านกับเมืองแล้ว <laughs> รถถังคันไหนครับตอนนี้ ระบบเกียร์ระบบอะไรต่างๆมันจะดีกว่ากัน รถถังคันไหนครับ เอาละรถถังคันสีเหลืองครับ ตอนนี้ได้เปรียบแล้วรถถังสีเหลือง นะ ลูกน้องของประธานาธิบดี <laughs> ของเกาหลีใต้และเกาหลีเหนือ คิมจองอิล <laughs> มาละปัตตาสีเหลืองสีเหลืองได้เปรียบ สีน้ำเงินกำลังจะเปลี่ยนทหารคนที่สาม สัญญาณนกหวีด
ไปต่อ
นะปรากฏว่ารถถังสีเหลืองครับนะโจมตีเป้าหมายอย่าง สำเร็จ แต่สีน้ำเงินรถถังคันนี้ก็ยังคงสู้ต่อไป จนกว่าเป้าหมาย โอ้โห โอ้ยกัน เอาละตุยลุยปุ๊บกะวิ่งไปจึ๊บปั๊บสวะ สาวะไอ้ ครับใจโอ้โหโอ้โห ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ เข้าแบบ นักกีฬาตัดลู่ซะแล้วนะครับนะต้องวิ่งไปตามลู่ตามเส้นนั่นเลย เอาเร็ว ตัดอะไรยิ้มเอาสีน้ำเงินสู้สู้น้ำเงินสู้สู้ สีเหลืองบอกโอ้โหเข้าแบบสบาย เลขาชัยสิทธิ์ชัยเนตรครับมอบ รางวัลให้กับนัก มาแล้ววิ่งมาแล้วว่ายังไงครับโอ้โห สีน้ำเงินนำอันตราย เอาวิ่งแบบ slow motion ไปแล้วครับไปเร็ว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 เอาใครจะกล้าเส้นชัยกันนำลงโอ้โห ละสีเหลืองจะรับไม้ก่อน สีเหลืองรับปุ๊บไม่รอแล้ว speed แล้วสีน้ำเงินเปรียบนะครับแต่ทักษะการวิ่งดูก่อนครับว่า ใครจะเก่งกว่ากัน สีเหลืองรับก่อนแล้วไม่รอแล้วน่าคิดครับคนนี้แป้งมือกันกระลูกย่างไปอีกอ่ะ นั่นนอกเราสัมผัสมือ เอามือสัมผัสมือห้ามใช้ ฝ่ามือสัมผัสใบหน้าไม่ได้ ถ้าฝ่ามือสัมผัสใบหน้าเนี่ยถ้านายธรรมราชไม่ หลานๆ ป้าอุ้ยนะคุณครูตาโนด มอบให้กับหลานๆครับ เอาไปแบ่งกันนะลูก แบ่งกันเล่นแต่ห้ามใช้มีดเฉือนให้มันเท่ากันไม่เอา